สวัสดีครับผมวันนี้จะพามาซื้อต้นพันธุ์นะครับ ทุเรียนอยู่ที่ ตำบลซำนะครับ บ้านซำม่วงตำบลซำอำเภอขุนหาญนะครับผม เพราะว่า ต้นทุเรียนที่เราปลูกมันตายนะฮะ เราต้อง ซื้อไปปลูกเพิ่มนะครับผมผมก็เลยจะมาแนะนำร้านนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าดีมาก เป็นพันธุ์แท้ด้วยนะครับผมผมก็ซื้อที่นี่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะนะครับ ที่ไปปลูกที่สวนนะครับ ก็ชื่อร้านฝนทิพย์พันไม้นะครับผมเนี่ย ฝั่งนี้แก กาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์สั่งไปแล้วนะครับ สองร้อยต้น ต้นละสองร้อยบาท ต้นสวยนะครับ เป็นหมอนทองหมดเลยนะครับ สวยมากสวยนะครับ เขาสั่งเขาจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคุณส่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ในร้านมีต้นอะไรบ้าง ทางสวนก็มีหลายราคานะครับผม เนี่ยเจ้าของเจ้าของไอ้ แผงนะครับแกก็มีสวนของแกด้วยปลูกสามสิบห้าไร่นะครับ
ร้อยห้าสิบ ตัวนั้นร้อยเท่า อายุเท่ากันแต่ว่าถุงหน่อย ตัวนี้เขาใส่ถุงใหญ่
ตัวนี้หมอนทองนะครับหมอนทองอยู่ที่ ร้อยห้าสิบบาท ก็สูงประมาณหกสิบเซนนะครับ ก็มีหลายราคาเราก็เลือกชมได้ ต้นใหญ่นี่ได้ใหญ่
ห้าร้อย
โอ้ต้นใหญ่นี่ห้าร้อยนะครับสูงประมาณสองเมตรนะครับ สองเมตรหนาวเอา
แปลงหุ่นยังงามมันยังเต็มอยู่แปลง
อืมครับ
แปลงนี้มันเสียใจบ่เคยย่างไปถึง
แต่แต่ต้นที่เขาเอาไปหนึ่งงามเนาะมีต้นงามเลยครับ
สองร้อย
แมน
ปลาขัดมาทางบนทางบนถึง
ครับอันนี้เงาะนะครับเงาะ
แปลงหุ่นก็งาม
ต้นโตนะนี่ต้นโตต้นละร้อยนะครับเงาะ มังคุดมังคุดต้นเล็กหน่อย มังคุดนะครับ อันนี้ต้นละร้อยนะครับหมอนทอง มีน้ำดำด้วยนะน้ำดำ อันนี้น้ำดำนะครับ ร้อยห้าสิบบาทอันนี้ไม่ไม่ไม่ยงชิดนะแกก็ปลูกหลาย หลายพันนะครับหลายอย่าง แกก็มีขายหลายอย่างนะครับ มีมะยงชิดนะครับ มีอะโวคาโดด้วย อันนี้ต้นอะไรเนี่ย ร้านจะมีสองฝั่งนะครับฝั่งนี้ก็ สวยเหมือนกันนะครับ ทุเรียนเยอะมากจริงๆนะครับ โอ้เงาะฝั่งนี้ก็สวยนะครับ เงาะลินจีนี่ อันนี้ต้นยังนี่ใหญ่
น้ำผม
โอ้ลองกอง
จ้ะ
โอ้ลองกองใบสวยมาก
อ๋อ
นี่เป็นลองกองครับ
ตอนนั้นจังมังคุด
ลองกองนี่มังคุด เนี่ยมังคุดนะครับ ฝั่งนี้ต้นสองร้อยนะครับ สองร้อยสวยเหมือนกันสวยมากเลย สูงประมาณเมตรกว่าๆเลยนะครับ
ขี้ตมขี้ตม
แต่จริงๆแนะนำถ้าจะปลูกใหม่ๆปลูกมือใหม่ต้องปลูกต้นสองร้อยนะมีโอกาสรอดสูงกว่าต้นเล็กนะครับ เพราะต้นมันโตแล้ว แต่ผมจะเอาต้นสองร้อยไปประมาณ แปดต้นนะครับแล้วก็ต้นร้อยห้าสิบ นะครับเพราะว่า ผมเคยลองปลูกแล้วร้อยห้าสิบก็รอดนะครับ ก็มีโอกาสรอดเยอะเหมือนกัน แต่ต้นเล็กๆพวกนี้แหละไม่แนะนำเลยนะครับ รอให้โตก่อนเพราะว่ามันเล็กมากจริงๆถ้า เราดูแลไม่ถึง น้ำไม่ได้ดินไม่ได้อากาศไม่ได้คือยังไงก็ตายปลูกยังไงก็ตายบอกเลยนะครับ แนะนำให้เอาต้นสองร้อยขึ้นไปนะครับสองร้อย สามร้อยชัวร์ชัวร์กว่านะครับชัวร์กว่า อ่ะก็ซื้อเรียบร้อยนะครับคุณยายก็แถมต้นเงาะให้นะครับสองต้น ก็ต้นเล็กร้อยห้าสิบนะครับ สิบสองต้นแล้วก็ต้นใหญ่ ต้นใหญ่เนี่ย ต้นละสองร้อยนะครับเราใส่ทางนี้นะครับใส่คุ้มเลยนะ <laughs> ซื้อรถมาคุ้มเลยนะครับ <laughs> ใส่พอดีเป๊ะเลย ลงตัวนะครับ สามพันพอดีนะครับแล้วเราก็จะเอาไปชำไว้ก่อนนะครับไปชำที่บ้านนะครับ ชำก่อนค่อยปลูก ก็
ว่าเราเป็นฝ่า
ใครสนใจนะครับก็มาอุดหนุนยายได้นะครับ ร้านฝนทิพย์พันไม้เนี่ยเนี่ยนะครับอยู่ที่ สำม่วงสำขี้เหล็กนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นพันธุ์ดีนะครับพันธุ์ดี ยายก็มีเยอะด้วยนะครับ ราคาเป็นกันเอง ถูกใจให้ฟรีนะครับ <laughs> ยายกลับแล้วครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ไปเพาะโชคดี